Amarin TV uh. เมื่ใจอย่าคขามเกรง,รกรงตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลงใหญ่นักลัวว่าเกรงยิ้มสื่ คือตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกวันนี้วิถีชีวิตของเกษตรกร,กรที่นี่ทำนาปลูกข้าวเลี้ยงปลาทำสวนผักผลไม้ไม่ต่างจากเกษตรกร,กรที่อื่น แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือแผ่นดินผืนนี้เคยยากจะปลูกพืชชนิดใดๆให้เติบโตหรือเลี้ยงปลาใดๆให้มีชีวิตอยู่รอดได้ถ้าสมัยก่อนเป็นนาแล้วก็ปล่อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยละคะ่ะเพราะว่า ดินเปรี้ยวค่ะไม่รู้จะทํำยังไงดินเปรี้ยวคือในน้ํานี่ก็คือน้ําก็จะใสมากมองเห็นข้างล่างเลยอ่ะแล้วก็เป็นกดนะน้ําฝาดเปรี้ยวจนฝาดพืชก็ไม่ค่อยโตก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนที่จะปลูกพืชอย่างอืน่นเลยเห็นว่าไผ่มันค่อนข้างง่ายค่อนข้างง่ายากับการทํางานคือดินถ้ามันเป็นดินเปรี้ยวคือทําอะไรมันก็จะไม่งามอย่างส้มก็เป็นใบแก้วง่าย อย่างลูกกล้วยกล้วยหอมนี่ก็ลูกมันจะน้อยแล้วไม่ดกแล้วหวีก็จะน้อยพอของมันไม่ดีอ่ะพ่อค้าก็ไม่อยากได้ของนะทุกอย่างทำนามาประมาณสักแปลงนี้ได้ประมาณ5ปีนะครับพี่เมื่อก่อนตอนทำตอนดินเปรี้ยวมันผลผลิตมันได้น้อยครับเวลาเรามันข้าวไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ต้นครับขึ้นได้ต้นจริงแต่มันก็ จะตายฮะยืนต้นตายฮะโอ้โหพี่ท้อมากฮะมันไม่เป็นอย่างที่ตรงความคาดหมายฮะคือว่านี่สินเราก็ต้องกู้ยืมมาแล้วเก็บเกี่ยวทีมมันไม่ได้อย่างที่เราตั้งเป้าไวพ้พี่บางครั้งก็บอกพ่อพอเหอะไม่ไหวก็อยา่าโดยอย่างแรกนะครับพื้นที่ดินเปรี้ยวอะ่ะน้ำในพื้นที่ดินเปรี้ยวเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นกรด เวลาเราขุดสระแล้วความเปรี้ยวจะขึ้นมาเวลาเติมน้าก็คือจะมีเหล็กออกไซด์ตัวเหล็กตัวนี้จะทําให้ให้น้ําเปรี้ยวซึ่งเราไม่สามารถเลี้ยงปลาได้นะครับก็คือมันจะเป็นปัญหาอย่างมากซึ่งการที่เราใช้เลี้ยงปลาเนี่ยถ้าเป็นปลาหนังอย่างพวกปลาดุกปลาสวายเขาจะเกิดแผลพอเกิดแผลปุ๊บราคาตกไม่โตไม่กินอาหารค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าสมัยก่อนเทคโนโลยีเกี่ยวกับการใช้วัสดุจะน้อย ในอดีตที่ผ่านมาจังหวัดนครนายกมีปัญหาน้ำท่วมฝนแรงและปัญหาดินเปรี้ยวครอบคลุมพื้นที่ประมาณ4,000ไร่หรือ1้11ของพื้นที่บ้านพริกมีพื้นที่ดินเปรี้ยวประมาณ20,000ไร่จนกระทั่งพุทธศักราช2,540พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเห็นปัญหา โครงการศึกษาทดลองการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงเกิดขึ้นในที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาณนะตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเพื่อศึกษาทดลองหาวิธีทางธรรมชาติในการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวและน้ำเปรี้ยวและศึกษาทดลองการทำแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่บนพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดโดยมีวิธีการจัดการดินและน้ำที่เหมาะสม ที่บรรณานครนายกนั้นมีผู้มีจิตสทาได้ถวายที่มาแล้วที่นั้นก็มีปัญหาติดมาด้วยคือดินเปรี้ยวก็แสดงวิธีการแก้ไขนินเปรี้ยวไปซะเลยแล้วครับจะได้เป็นประโยชน์กับพื้นที่ที่เหลือถ้าหากเราทําสาเร็จก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชาว,วเกษตรกรทั้งหลายเนี่ยได้นำมาวิธีการของเรานําไปใช้ในพื้นที่พง์ท่านก็ได้เริ่มมีพระราชกระแสรับสั่งให้แบ่งพื้นที่เป็นสส่วนด้วยกันนะครับ ก็แนวทางแกล้งดินเนี่ยของนาราธิวาสที่นั่นดินเป็นกรดมีแร่กรรมฐานขึ้นมาก็ใช้วิธีการเดียวกันในห0สิบไร่แล่ลองเอาวิธีการที่ทำนาราธิวาสมาใช้ที่โดยคร่าวๆคือขุดสองสระด้วยกันและให้หลับเอาน้ำเนี่ยไปล้างฉันบอกเราใช้วิธีการซักผ้าใช้ายเครื่องซักผ้านะครับจักเป่าน้ำาก็ไปล้างดิน ล้วให้ลงไปในบอ่อหนึ่งมาน้ำจืดขึ้นไปล้างดินอกีกแล้วกลับไปที่บอ่อหนึ่งหมุนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งมันลดความเปรี้ยวลงแล้วสามารถดําเนินกากรเกษตรได้อีกแปลหนึงให้ผสมผสานใช้น้าล้างด้วยแล้วก็ใช้ปูนมานลองผสมผสานกันเพื่อเปรียบเทียบผสมแปลงนั้นจะแก้ไขปัญหาความเปรี้ยวได้อันไหนแบบดีกว่ากันแปลงที่สามนั้น เป็นแหล่งฝึกอาชีพอะไรตอะไรยต่างๆนี่เข้าไป,ประยะแรกนั้นอาจจะปลูกอะไรไม่ขึ้นเพราะความเปรี้ยวเยอะยังจัดอยู่ยังแรงอยู่รุนแรงอยู่แต่ว่าพอชะล้างไปได้สักพักหนึ่งดินก็มีคุณภาพดีขึ้นความเปรี้ยก็ลดลงพอลดลงเสร็จก็เริ่มทดลองปลูกพืชปลูกอะไรตะเลยต่างๆรกรมสมเด็จพระเทพในระยะถัดมาก็บอกลองรอพืชอย่างอื่นไปลงด้วยนะครับแม้กระทั่งดอกไม้ เมื่อแต่บริเวณนั้นอาจจะเอาดอกไม้มาขายอะไรแต่ละไม่ขึ้นเร็วขึ้นเร็วตัดเร็วได้และไ,ได้ได้เร็วคือสรุปว่าลองทดลองทุกอย่างนะครับตั้งแต่ข้าวบริโภคจนกระทั่งดอกไม้ดอกไร่นะครับพืชอะไรสําเร็จก็บันทึกเอาไว้บันทึกเอาไว้นี่พอรอบๆข้างที่ลักษณะเขาดินเปรี้ยวเขาไม่รู้จะแก้ไงนั้นพอเขาเห็นแปลงอันนี้ตรงกับที่พระอ,องค์ท่านสั่งบอกว่าบางทีอย่าไปพูดชาวบ้านเขาบางทีเขาไม่เชื่อเราทําให้เขาดู นะครับทำให้เขาดูนั้นอย่างน้อยเขาเล่นผ่านมาเอ๊ะคนไม่เคยปลูกกนเลยไ,ได้ทำไมแปลงนี้มันปลูกได้ถ้าสนใจแล้วคนสนใจเราก็ให้ความรู้เลยนะครับเวลานี้ทบบริเวณดังกล่าวนี้ก็หมุนเวียนเข้ามาหาความรู้พอได้ความรู้เสร็จก็นำไปใช้ในแปลงของตัวเอง ทมาโชคดีที่ได้เข้าเฝ้าว่าท่านตอนท่านเสด็จไปที่ศูนย์วิทาการพัฒนาของอินซอนเมื่อปีศหนึ่งผมก็เยืยนส่งเสด็จแล้วท่านหันหน้ามาเจอผมท่านก็รับสั่งว่าฉันมีที่ดินเปรี้ยวที่พัรนานะเปรี้ยวมากเธอไปช่วยฉันหน่อย้าเสด็จประทับรถที่นั่งไปผมก็เลยต้องมานั่งทํางานตั้งแต่ปี4หนึ่งมาจนถึงทุกวันนี้ <c oughs> ก็เหมือนการบ้านที่ท่านมอบให้ ดินเปี้ยวในจังหวัดนครนายกเนี่ยม,มันเกิดขึ้นมานานแล้วละ่ะเป็นหลายร้อยปีแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิดและก็จะพบมานในพื้นที่ราบลุ่มฝั่งทางด้านใต้ของจังหวัดนครนายกตอนี้ดินเปี้ยวเนี่ยเราจะสังเกตยังไงถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยสังเกตดูนี่จะเห็นว่าถ้า,ถาขุดลงไปลึกประมาณ50เซนจะพบจุดปะสีเหลืองฝั่งข้าว ภาษาทางวิชาการเรื่องสารประกอบเจอร,จรไซเราแปลเป็นไทยว่าจุดปะสีเหลืองฝังข้าวมันต้องเป็นลักษณะอย่างนี้อันที่สองกกกชอบขึ้นอันที่สามสังเกตน้ําน้ําที่ขุดจะใสไม่ตาตักแตนเลยสารประกอบอาูมินัมเนี่ยในดินเปรี้ยวมันจะละลายเพราะว่าความกดของมันนึกข้าไหมน้ําขุนเราใช้อะไรแกงสารส้มสารส้มนี่คือสารประกอบอลูมินัมนั่นเองมีอลูมินัมล,ละลายม,มากมันก็ทําให้น้ําใสทําให้ ดินเหนียวตกตะกอนกลายเป็นน้ำใสดินเปรี้ยวนี่ปกติแล้วนี่ในอดีตที่ผ่านมานี่ก็ชาวบ้านนี่ก็พยายามใช้ทำนาแต่ว่าก็ไม่มีการแก้ไขอะไรมากดินเปรี้ยวเริ่มมีการพัฒนาเกิดขึ้นวิธีการแก้ไขสมัยในในอดีตที่ผ่านมาก็ใช้ปูนปูนที่ใช้ก็ส่วนใหญ่เป็นปูนมานนอกจากปูนไม้มีหลายอย่างเช่นพวกโดโลไม เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตกับแมกนีเซียมคาร์บอเนตหรือว่าหินปูนบดแล้วไอปูนขาวนี่เป็นปูนที่เราผสมกับซีเมนเพื่อทำถึงก่อสร้างเจนกระทั้งพบโดยสรุปแล้วว่าการแก้ไขป,ปัญหาดินเปรี้ยวนี่มีกติกาอยู่4ข้อด้วยกันข้อหนึ่งใช้น้ำชาลางดินเปรี้ยวอันที่สองใช้ปูนอันนี้น 2, นนนนก็เป็นการแก้โดยตรง อันที่3เราต้องรักษาระดับน้ำใต้ดินให้อยู่ประมาณระดับไมตต่ำกว่าเมตรเพื่อป้องกันไม่ให้ดินข้างล่างถูกอากาศปลดปล่อยกดกระปัานขึ้นมาอันที่4เพื่อทุนค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเราต้องพยายามคัดพืชทนเปรี้ยวมาปลูกยกตัวอย่างเช่นข้าวอ่ะก็ปงคกข้าวที่ทนเปรี้ยวได้คือข้าวหอมมะลิก็ขอ41ก็ขอ43ก็ขอ49และไรส์เบอร์รี่น,นี้ก็ ปลูกแล้วก็ได้ผลดีมายืนต้นพืชผักสวนครัวอะไรตรงนี้มันต้องมีวิธีการไม่เหมือนทำนาทำนาน้ําขังได้ไม่เป็นไรแล้วมันต้องการน้ําขังด้วยนาจะมาแต่ถ้ามันเป็นพืชพืชพวกนี้ต้องมีการยกล่องประว่าสม็จพี่หัวรายการที่9ท่านทรงบอกว่าดินเปรี้ยวต้องระวังนะยกล่องไม่ให้อาดินข้างล่างขึ้นมาข้างบนในหลวงทัพสั่งไว้ไม่ให้เอาดินเลวมาทับบนดินดีเพราะฉะนั้นข้างๆก็จะขนาบด้วยดินเปรี้ยว แต่ตรงกลางนี่เป็นดินหน้าดินเดิมที่เราดันขึ้นมาแล้วก็ปลูกต้นไม้ตรงกลางดินเปรี้ยวเราจะปลูกตรงกลางร่องใช่ไหมอันนี้ก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นวิธีการที่เพราะเราจะไปะอยู่หัวท่านทรงคิดขึ้นมานะและสิ่งที่จะทําได้อีกอันหนึ่งคือเรื่องดินเปรี้ยวเนี่ยคือทํารูปแบบทฤษฎีใหม่พูดถึงสภาพพื้นที่ของดินเปรี้ยวเนี่ยเหมาะในการท,ทําทฤษฎีใหม่เพราะวิธีราบลุ่ม สวัสดขุดสาได้มีน้ำขังนะนะอันนี้สำคัญละ่ะจุดที่เรายืนตรงนี้เป็นจุดหนึ่งของแปลงที่หนึ่งซึ่งในหลวงรับสั่งก่าแปลงฟรี New Theory คือแปลงทฤษฎีใหม่เบืออ้องต้นถ้ารับสั่งให้ขุดสาสองรสระแล้วพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ดัดแปลงหมดนั่นคือท่านให้พลักหน้าดินออก กองกข้างๆแลดินที่ขุดจากกา้นสานี่เอามาวางซ้อนบนดินล่างแล้วก็ผลักหน้าดินที่เรา,เาย้ายไปไที่อื่นกลับมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแปลงนี้ทั้งแปลงหน้าดินจะดําเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเราก็มีการทดลองหนึ่งมีการยกร่องปลูกไม้ผลโดยไม่ใช่ปูนแล้วเราก็ปลูกไม้ผลหลากหลายชนิดเช่นมะม่วงขนุนพลังน้อยนา ในด้ายกันเราก็มีที่เหลืออยู่อีกด้านนึงฝั่งนั้นจิตแปลงด้านนั้นเป็นแปลงทดลองปลูกไม้โตเร็วโดยไม่ต้องมีการปรับปุงเดินไม่มีการอะไรทั้งสิ้นอันนี้เป็นรูปแปลงนาที่เราทำขึ้นมาซึ่งไม่ใช่ปู่นเหมือนกันแต่แช่น้ำชาติล้างมันก็ได้ข้าวตอนนี้ก็ได้ประมาณ50าสัค์งต่อไร่แล้วเลยไปจนนู้นเห็นไหม แล้วก็ทดลองปลูกพวกผักสวนกลัวโดยไม่ใช่ปุ๋นเหมือนกันแต่ใช้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปรากฏว่าหลายอย่างขึ้นได้ดีราคาดีด้วยเช่นถั่วฝักยาวปลิกมะเขือข้าวโพดพวกพืชผักนี่ก็จะได้ผลเพราะอย่างที่พูดนะที่นี่นาดินมันดับหนาขณะนี้เรามายือนอยู่แปลงทฤษฎีใหม่ ซึ่งเราเรียกว่าแปลงที่สองรูปแบบทฤษฎีใหม่มีสามรูปแบบด้วยกันขนาดแตกต่างกัน6ไร่8ไร่และ10ไร่แต่ว่าสัดส่วนมีครบตามหลักเกณฑ์ก็จะเป็นสระน้ำสามสิบนาข้าวสามไม้ผล3าและที่อยู่อาศัยส0สัดส่วนของทฤษฎีใหม่นี่ปรับได้ตามความเหมาะสม อย่างที่นี่เราเลือก10บไร่เท่าเกษตรกรหนึ่งลายอีกลายมี8ไร่อีกลายมี6ไร่แต่ที่เราเราเราดูแล้วเนี่ยพื้นที่ดินเปรี้ยวอย่างเงี้ยสัก8แไร่มีหมอนะสามารถกินได้คอนเซ็ปต์ของมันมีองค์ประกอบครบเพื่อการยังชีพเช่นมีข้าวไว้กินเหลือกินไว้ขายมีผลไม้าลไม้ซึ่งเหลือกินไว้ขายมีสระน้ำสำหรับเสริมน้ำถ้าขาดแคลน แล้วมีบ้านที่อยู่อาศัยแล้วรอบบ้านก็มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผ,ผักสวนครัวอันนี้คอนเ็ปตรหมายความว่าไรนาหนึ่งหนึ่งไรนามีองค์ประกอบครบหมดร้าษฎะดอไม่อดตายอันนี้คือหัวใจคือพว่น่าเงินทองไม่รู้ไหลออกมานอก <laughs> เรามีข้อหมูนี่มีเลี้ยงหมู <laughs> มี่กกาไก่ การขึ้นเมืองโปรติแล้วดินเปรียร้ยวเนี่ยเขาจะใช้ทํานายอย่างเดียวไม่มีสวนผลไม,ม้ไม่มีไม่มีความหลากหลายไม่มีอะไรต้นนี้ทําให้เกิดความหลากหลายขึ้นมาราบ้านก็มาดูแล้วก็ถ้าชอบใจก็เอาอไปใช้ พอโครงการเริ่มเข้ามาความเริ่มมีการใช้ปูนเข้ามาเนี่ยการทําเกษตรการทําประมงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นสังเกตได้เดี๋ยวนี้ถ้าผ่านไปที่ไหนก็จะเห็นบอ่อปลากกเกษตรเขาจะใช้ความรู้องค์ความรู้ตรงนี้มาช่วยปล่อยปลาอย่างสุดบ่อหนึ่งงานปล่อยปลามื่นหมื่นตัวเขาจะเหลือผลผลิตอยู่ได้ประมาณแค่ไม่เกิน300หรือส0่ร้อลแต่พอมาถึงปัจจุบันได้มีการปรับปรุงน้ําในการใช้วัสดุป,ปูนขึ้นมาเราสามารถเพิ่มผลผลิตได้จากพื้นที่เดียวกันปล่อยปลาเท่ากันอาจจะได้3-4ตัน ต่อครั้งต่อขอบที่เราเลี้ยงนะครับตัวนี้แล้วพอดีว่าได้ปูนถักของการับก็เลยเอามาใสชวน,นพ่อขอขอทำเรื่องขอเขามาใสผลผลิตตอนยังไม่ได้ใส่ปูนไร่หนึ่งอยู่ประมาณ60ถังแล้วพอเวลาได้ปูนจากโครงการมาเอามาใสไร่หนึ่งก็ได้ประมาณ80-90บางครั้งก็อาจถึง1เกียนต่อไร่ไมันมีกำลังใจทำครับมันเป็นมันตามเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้ครับ พอปรับสภาพดินแล้วมันถึงจะงามผลผลิตมันจะทั้งดกทั้งดีกว่ามันจะงามเพราะกาที่ดินเปรี้ยวเยอะหวีหนึ่งจะมีลูกเยอะแล้วก็ลูกแล้วลูกกล้วยก็จะดกหลายหวีถ้าเราของเราสวยงามอะไรเงี้ยแม่ค้าเขาอยากได้เขาก็ตีราคาแพงให้เรามันก็ดีทุกอย่างนะครับผมเพราะทาอะไรมันก็ไม่ค่คยเป็นโรคเท่าไหร่ ก็มีโครงการแนะนาแล้วก็เอาปูนมาให้อะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็ให้มาใส่นะก็ลองใส่กันดูเพราะทุกคนก็ปฏิบัติอย่างนี้ก็ดีขึ้นในในสภาวะน้ําหรืออะไรก็จะดีขึ้นกว่าจะปล่อยปลาได้อะไรได้หลายปีนะน่า<ม>จะสี่ห้าปีเนาะที่ว่าจะทําอะไรขึ้นมาได้เนี่ยจากแปลงศึกษาทดลองการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวโดยวิธีธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการใช้วัสดุปูนบนแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่สู่แปลงศึกษาทดลองที่ทำหน้าที่ต่อยอดพัฒนาสร้างมูลค่าเพิ่มในพื้นที่ดินเปรี้ยวเมื่อสมเด็จพระกนิธาิาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบารมราชกุมารีพระราชทานพระราชดำริให้ทดลองปลูกพืชน,น้ำเช่นกกซึ่งเป็นพืชที่สามารถเติบโตในพื้นที่ดินเปรี้ยวนำมาทอเป็นเสือกก รวมถึงปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่เกษตรกรตอนนนั้นท่านมาทรงวานเมื่อปีสี่หนึ่งแล้วท่านบอกพื้นที่นี้น่าจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพราะท่านเห็นคลองสิบห้าเนี่ยปลูกไม้ดอกไม้ประดับเต็มเลยแล้วก็ส่วนหนึ่งประมาณ30เรซนาก็มายกลองปลูกไม้ดอกไม้ประดับส่วนใหญ่เราก็ไม่มีความหลากหลายมากจะเป็นเรื่องของ โกศลเป็สนส่วนใหญ่แล้วก็ตัดยอดขายที่เหลือก็เป็นพื้นที่นาทั้งหมดเนื้อที่ปลูกข้าวก็มีประมาณ20ไร่ได้นาเราก็ปลูกเอาไว้หนึ่งขยายพันข้าวแล้วก็เหลือแล้วก็ขายข้าวลงสีอะไรเป็นต้น วันนี้โครงการศึกษาทดลองการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวยังคงทำหน้าที่เป็นเหมือนโรงเรียนแห่งการพัฒนาให้แก่ประชาชนและเกษตรกรได้เข้ามาศึกษาหาความรู้และน้อมนำแนวทางในการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวตามพระราชดำริองค์ความรู้ที่ในหลวงรัชกาลที่9ได้พระราชทานไว้เพื่อนำไปใช้ในการทำเกษตรกรรมของตนเองรวมถึงถ่ายทอดพัฒนาส่งต่อ เกิดเป็นความยั่งยืนงอกงามบนพื้นดินของประชาชนจนเรียกได้ว่านี่คือชัยชนะของการพัฒนาอย่างแท้จริงอันนี้เป็นจุดหนึ่งในการถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งไดจากการที่พระองค์ท่านให้ทำงานทดลองศึกษาวิจัยโครงการแกล้งดิน ที่นาทวาสเป็นจุดที่เอาแนวความคิดต่างๆที่นั่นมาใช้ประยุกต์ที่นี่จนกระทั่งเ,เป็นรูปร่างขึ้นมาทวนนี้ความจริงแล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ท่านมีผลึกขึ้นมาสอดคล้องกับโครงการที่ท่านตั้งใจไว้ก็คือจเจ้าน้าจาเขื่อนคุนด่านประการชนมาใช้ในการ,ราพัฒนาเปรี้ยวนะคนก็จะถามว่าอ้าวมีน้ํามีท่าแล้วจะพัฒนายัางไงอ่ะจะไปดูที่ไหน จะดูนาทิวาสก็ไม่ไหวเอาก็ผมก็คิดในใจนะว่าท่านก็คงหวังให้ประชาชนหรือคนสนใจเรื่องดินเปรี้ยว,วยมาดูงานที่นี่แล้ผลงานไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่ตัวเองตอน,น,นแรกยากนะกว่ามันจะหายเปรี้ยวเนี่ยใช้เวลานะสองสามปีแรกนี่แย่เลยน้ำก็ยังเปรี้ยวดินก็ยังเปรี้ยวต้นไม้ที่ปลูกก็พูดง่ายไ,ไม่ค่อยงามเท่าไหร่พอความเปรี้ยวลดลง ต้นม้ก็เริ่มงอกงามขึ้นจนกระทั่งทุกวันนี้ที่นา20ไร่ต้องทำกินในครอบครัวอีกีชีวิตฮะอยู่ได้ครับเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ครับคือจากเมื่อก่อนกินอดๆอากยาก็พอมีกินขึ้นฮะ ดินดีอ่ะทำอะไรมันก็ดีไปหมดอ่ะดินอะไรผักเผือกอะไรมันก็จะงามไปหมดทุกอย่างองค,ความรู้ที่ได้จากพ่อองค์ท่านนะครับก็คือเราได้ปรับเปลี่ยนชีวิตคือเกษตรกรได้ผลผลิตมากขึ้นเหมือนกันทำทฤษฎีใหม่นะครับก็มีมีอยู่พออยู่พอกินนะครับที่เหลือเราก็ขาย แนวคิดขององค์ท่านนะครับก็เหมือนกับการให้เบ็ดตกปลาเพื่อที่เราจะได้ไปหามีปลากินมีของใช้มีพืชพันุ์ที่ว่าพอทานในครอบครัวแล้วนะครับก็ที่เหลือเราก็จําหน่ายอยู่ในครอบครัวเป็นการทรําเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่เดือดร้อนก็คือไม่ต้องไปดิ้นรนมีอาชีพนะครับมีไรายได้จากการทําอาชีพของเราเองไม่ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนั้นคือสังคมแบบการเรียนรู้เนี่ยพระองค์ท่านเป็นต้นฉบับในเรื่องนี้จริงๆเลยนะครับเพราะว่าทุกโครงการไม่ใช่เข้าไปช่วยประชาชนเฉยๆแต่ทุกโครงการที่ไปเนี่ยจะเป็นแหล่งเป็นบทเรียนแล้วก็ต้องถอดบทเรียนให้ได้แล้วก็สามารถสอนชาวบ้านขยายผลต่อไปด้วยผมคิดว่าคุณค่าในส่วนนี้เราอาจจะไม่เห็นเป็นตัวเงินนะครับแต่ความจริงประโยชน์มาหาศาลเลยคิดดูสิครับถ้าเกิด มีสิบลายเข้ามาแล้วก็กลับไปทําสําเร็จในพื้นที่นะครับไปผลดผลิตไปคูน,นี่สิบนะครับแต่เรามไม่เห็นเพ,พราะผลผลิตเป็นของชาวบ้านแล้วแต่การถ่ายทอดความรู้ออกไปเนี่ยผมคิดว่ามีค่ามหา,าศาลผลสุดท้ายเราชนะได้เอาชนะความเปรี้ยวได้ะเอาชนะเร,นนเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้แล้วผลสุดท้ายการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็เกิดขึ้น TV